มาครับมา ได้แล้วพี่น้องโอ้ได้ตัวน้อย บ่เอาเด้ตัวน้อยเด้
นี่ปลาตัวชิ้นใหญ่
อืม ตัวน้อยโพดเนาะ ตัวนี้ปล่อยนี่น้อย เห็นบ่
นะไปเลย
ตัวใหม่เดี๋ยวตัวใหญ่ก็กินดอก สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับ พบกับบ่าวหมอนเกษตรพอเพียง คือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮากะ หมากันอยู่กับข้างนี่เด้ หาอาหารแลงกันครับ เอาหัวหันลอกก่อน ลูกตัวหน่อยมัน
ติดต่อยเด้
กินอยู่บ่ กินหัวอาหารพู้นแล้ว เดี๋ยวมันก็มากิน ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ วิ วิวิวิมันตกให้หน้าไหม ได้แล้วสองตัวนะครับ ได้แล้วสองตัวเด้พี่น้อง อาหารแลงเฮานะครับ อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง เอาของอ้ายคือมุดแบบนั้น ป้อมมันมุดเลยเหรอ เอาเหรอ ฮะ มันกินหัวอาหารแล้วมันบ่กินเนื้อบ่ เฮ้ยมันดึงแล้ว ตัวใหญ่หรือเปล่าวิ รุ่นนี้พอดีเด้รุ่นนี้เด้ วิอุ้ยอุ้ยตกให้หน้าแม่นี่ <laughs> ไปน้ำไผ่หน้าไปนี่ ปลาโดดลงให้หน้าพี่น้อง ตอนนี้เราก็ นั่งตกปลานะครับ เส้นนี้ได้โตแล้ว นี่นะครับพี่น้อง ต้องคุม โทรศัพท์จังหน่อยเพราะว่า น้องๆเพิ่นอยู่ใกล้จังเพิ่นเตะลงสระนะครับ หาอาหารแลงพี่น้อง โอ้ไปละไปละไปละ ไปละโอ้ตัวน้อยคือดึงแห้งแท้ เล็กนู่นนี่เนาะ
เออ อ้าวมีปลาดุกนะ
ฮะ
นี่ปลาดุก
ปลาดุกกินเหรอ
ว้า
ก็มีแหละปลาดุกเลย ปลาดุกหน้าเดี๋ยวมันเข่าเด้ แม่ปลาดุกแต่ปีกายก็มี สระเราเป็นปลาธรรมชาติเนาะ ก็มีหมดแหละ หวงโทรศัพท์ก็หวงพี่น้อง เพราะว่าน้องๆสองโตอยู่ข้างๆนี่เพิ่นสิเตะโทรศัพท์ บ่าวหมอนตกสระเด้ เพิ่นก็มานั่งซิดปลานำเด้ไปอยู่ทางพูนดำไปไป เร็วๆหลบจากโทรศัพท์ เก็บภาพบรรยากาศครับ อยู่ไห่อยู่หน้าครับพี่น้อง ได้แล้วสามตัว เอาหลายเอาหาตัวก็พ่อเนาะปีกเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ พี่น้องเฮานะครับผมนี่สระนะครับพี่น้อง สระในหน้านี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆครับอยู่ในไหหน้าครับพี่น้อง เพิ่งครับ นี่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะใส่เน่ตัวใหญ่บ่เอาปลายี่สบบ่เอา <laughs> ปลายี่สบกินนะครับ หลานเพิ่นซิดได้ปลายี่สบ นี่นะครับ
ปล่อยนะ
ปล่อยดิยี่สบไม่ได้เอา นี่นะครับอยู่ในไหหน้าครับ สระข้างๆไหหน้าครับพี่น้อง ปลายี่สบเราไม่เอา นี่นะครับผม มันไม่ค่อยกินต้องเอาหัวหารล่ออีกเดี๋ยวนี้ นี่เอาหัวหารล่อเพิ่นก่อน นี่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม หาอาหารแลงครับ ปลาในสระเด้พี่น้อง สิได้บ่บ่ได้ เราได้จากตัวแล้วนี่สามเนาะ
สาม
ปลานิ่นทองมา
ถ้าไปกินนะ
เดี๋ยวมันก็กิน แต่มันสิได้ โอ๊ย ดึงละ มันบ่ได้ตัวใหญ่ <laughs> ต้องเอาหัวหารล่อครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณ พี่สุนทรีนะครับ
ไปยิง
มันบ่ล่อก็บ่ได้เด้ครับพี่ มันบ่กินนี่เด้ ว่ามักตัวน้อยเด้ครับ แต่ตัวน้อย เพิ่นบ่เข้ามาเราก็ต้องล่อหัวหารก่อน ให้เพิ่นมานำนะครับ ครับคุณย่าขอบคุณครับ สวัสดีคุณย่านะครับ ตอนนี้ก็ตกปลาในบ่อในสระนี่แหละครับ คุณย่า เฮ็ดอาหารแลงครับ <laughs> เอาหัวหารล่อเพิ่นนะครับ แม่นแม่นต้องล่อไปนำ
เนี่ยปลามันกินแล้ว
เพิ่นจั่งสิมาเด้ครับ เอาหัวหารบ่ล่อเพิ่นก็บ่มาเด้เนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับ ใหญ่บ่ โอ้ นี่รุ่นนี้ได้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ได้ หลานเพิ่นได้เลยเด้ครับ ตัวนี้เราก็ได้อยู่สี่ห้าตัวแล้ว กะว่าสิบตัวสิพอดี ครับ คิดถึงเช่นกันครับ ด้วยภาระหน้าที่ครับคุณย่า นะครับผม ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับ ลงพอได้หายคิดถึงกันนะครับ คิดถึงทุกคนเช่นกันนะครับผม อยู่ข้างๆแปลงนานะครับคุณย่า สระหรือว่าบ่อเลี้ยงปลาในทุ่งนานี่แหละครับ เจ้าดำก็ดำสองก็นั่งเฝ้าอยู่นะครับนี่ <laughs> อยู่ริมตลิ่ง เอาแหมาโคมรถ อุ้ยมันน้ำลึกเด้ครับ <laughs> ลงบ่ได้ครับมังหิน น้ำลึกครับ มันสิเกาะมังหินเด้บ่ได้มุดเด้ สวัสดีครับนะครับผม ซิดเบ็ดแหมซิดปลาในสระ <laughs> คิดฮอดบ้านเนาะ โอ้ครับ แม่นแม่นแม่นครับ นี่แหละ นี่ไร่นาอยู่ข้างๆครับ เบิ่งเด้อไร่นาเด้ทุ่งนาเด้นี่ครับ ในฝั่งสระนี่ข้าวเด้นี่ ข้าวเจ้าดอครับ ข้าวเจ้าดอบ้านเฮานี่แหละนะครับ นี่แหละบรรยากาศเฮานะครับผม นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ นั่ง ไปแล้วไปแล้ว ดึงแล้วครับ ปลาดึงแล้วพี่น้อง น่าจะเป็นตัวน้อยเนาะ ปลาบึกคือบ่กินของเฮาเนาะนี่ ต้องเอาหัวหารล่อด้วยนะครับ ล่อเพิ่นนำ เพิ่นจังสิมากินเด้ ที่ที่เฝ้าเฝ้าโทรศัพท์ไม่ใช่แล้วนะครับ น้องๆสองตัวนี่แหละเพิ่นสิเข้ามานะครับเพิ่นจะอันนั้น ตอนนี้เราก็ได้ละสี่ตัวนะครับกะว่าจะเอาสิบตัว เพราะว่าห้าคนเนาะก็คนละสองตัวเอาไปย่างนะครับ กะเอาไว้ เขาก็มีแต่หญ้าครับฝนเพิ่งตกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ หญ้ามากๆเลย นาโนนน้ำเด้ เอาสิได้ฮอตสิบบ่นี่ อ๋อพี่ภาคเหรอสวัสดีครับพี่ภาคขอบคุณนะครับ พี่ภาคมา เนี่ยดึงแล้วดึงแล้วใหญ่บ่โอ้ย
โอ้ย
ตัวน้อยเกาะกันไปนำบ่นี่ ปลดแน่ไอ้ <laughs> เกาะกันเลยบ่ ปลดก่อน เกาะยังไง นี่ไง เอาไฟเสือกเขียวนี่ของบ่อายบ่
อืม
มันดึงไปเกาะกัน ใส่อะ โอ้ เกาะคักขนาดเลยนี่ ก็ได้กินแล้วบัดนี้ เกาะกันแล้วพี่น้อง นี่หลุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง เอาโอเค ไป เบ็ดกับเกาะก็ได้อยู่ในสระก็ได้ นี่แหละครับชีวิตวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ ยามปลาคอนก็สิไปงมปลาคอนแล้วครับในไหนา ปลาในสระนี่แหละครับออก เราต้องไปคนละบอนนี่ไปไกลๆกัน เอาหัวหันล่ออีก มา ปลาอิ่มพอดี เพื่อสิได้ แม่นครับแม่น เสียงเขียดจะหน้าเพิ่นก็สิฮ้องเด้จักหน่อยนี่แหละครับค่ำแล้ว นี่นะครับปลาในบ่อ
หนาม
ตัวใหญ่ไหมนี่ นี่เด้ดึงแล้วดึงแล้ว คงจะใหญ่น่าดูตัวนี้ ได้ได้ตัวนี้ได้ไซส์นี้ เนาะนี่เนาะ
ครับผม
ไซส์นี้ได้นะครับพี่น้องปลานิ่นครับปลานิ่น อยากกะซิดเอาแบบนี้ละพี่น้องตกเอาครับ วานบ่ได้ยามนี้ น้ำเต็ม น้ำเต็มฟังเด้นะครับผม อีกอย่างบ่อของเฮาสระเฮามันหินหลายนะครับ แหสิคล้องก็มุดบ่ได้เด้น้ำลึกครับ
น้ำ
เราต้องค่อยๆ ฝนเพิ่งหยุดตกวันนี้แหละครับ เมื่อวานกับวันก่อน วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สกลฝนตกหนักนะครับ ให้ได้ดึงนะตัวน้อยดึงอันนี้เอ้ย แม่นบ่อุ้ยปลาในปลานิลทองปล่อยมัน ปลาทับทิม บ่เอาเด้ทับทิม ปล่อยเพิ่นอนุรักษ์ ในบ่อก็จะมีปลาเพาะนะครับ ปลาเพาะหรือปลาเทโพเนาะ ปลายี่สบ ปลานิ่น ปลานวลจันทร์นะครับ แล้วก็ปลา ปลาตะเพียนนะครับ ประมาณนี้ แต่ที่เยอะสุดคือปลานิล เพราะว่าเพิ่น ครั้งเลี้ยงครั้งเดียวเพิ่นก็ขยายพันธุ์ของเพิ่นเองนะครับ หลายโดยอัตโนมัติของเพิ่นเอง ให้อาหารก็แล้วแต่สะดวกครับ บางเทื่อก็สองมื้อสามมื้อ ตอนแลงๆนะครับ บ่กินเลยแม่เน เหยื่อหมดบ่ บ่หมดเด้ ปลาบ่กินเหยื่อเลย เพิ่งได้หกโต สิได้อยู่บ่สิบโตนี่นี่ เพิ่นกินหัวอาหารอิ่มแล้ว คือ คือพี่สุนทรีเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นกินหัวอาหารอิ่มแล้ว ผมจะให้ประแจเพิ่นก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพี่สุนทรี เอฟ ซี ลุงป้าด้วยนะครับ รุ่นนั้น โอ้ย มี คือมีแต่ยี่สบกิน <laughs> ของน้องเนมีแต่ยี่สบไหม กิน เขาได้ห้าโตแล้ว บ่ฮอดสิบกับพ่อโน่นนี่เนาะ เอาจะหกโตกับพ่อเจ็ดโตพ่อ กินเท่าที่ได้ หัวอาหารลงเรื่อย ถ้าหัวอาหารมาเพิ่นก็สิกินได้นี่ นี่กินเหยื่อให้เฮาอยู่บ่ แม่นล่อกินหัวอาหารอิ่มแล้วก็ กินละกินละ โอ้ ลูกมา ลูกมันรุ่นนี้ อืม มีแต่ตัวน้อยกินไหม รุ่นเล็กนะครับ กิน ไม่ค่อยมีรุ่นใหญ่ โอ้ หึ ดึงซื่อๆบ่กินไหม สวัสดีครับ สวัสดีคนงามครับ สวัสดีสาวบุงาครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับผม เอาปลาปิ้งครับ <laughs> สาวบุงาแต่ได้แต่ตัวน้อยไหมบ่ได้ตัวใหญ่เลย เอาปลาปิ้งแรงอยู่ในบ่อเจ้าของนี่แหละจำได้จำได้สติกเกอร์ตัวนี้คอยไปอยู่แต่คอยบ่ลง สิไปจอบเอาดอกบ่ลงย่านย่านคิดฮอดคิดถึงนะครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อนะครับผมยังจำได้ไหมนะครับ <laughs> อย่าสั่งอย่าสั่งจอบอยู่เห็นอยู่ยินดีด้วยดีใจนำเด้อครับเด้อดีใจนำนะครับผมยอดซับยอดวิวนะครับปังๆนะครับทุกคนนะครับได้แต่ตัวน้อยไหมตัวนี้สิเอานี่ตัวนี้เพราะว่าเราจะไม่ถึงสิบเด้เนาะเน่เนาะ
แต่
น้อยเขาก็เอาตัวนี้มันไซส์นี้ได้อยู่สี่นิ้วได้อยู่เพราะว่ามันสิค่ำแล้วเด้นะครับเพื่อเฮ็ดกับข้าวเนาะสิบตัวห้าคนคนละสองตัวครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณด้วยนะครับคุณย่าด้วยนะครับพี่สุนทรีบุงาด้วยนะครับขอให้ปังๆนะครับทุกคนนะครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับบางเทื่อไปก็จอบเอาดอกแมนครับแมนยินดีด้วยนะครับคิดฮอดคิดถึงครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่ายังเต้นน่ารักลงมาก็ให้กราบตักงามๆแน่ค่ะโอ้ได้ครับได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสิลงไปอยู่ซะเดี๋ยวสิลงไปอยู่นะครับคิดถึงครับคิดถึงเช่นกันครับคิดฮอดคือกันครับคิดฮอดคิดถึงครับผมสวัสดีครับเพื่อนเพชรอยู่ในบ่อนี่นี่เป็นสไลมูสบายดีบ่ครับผมอยู่ให้หน้านี่แหละนะได้ปลาอย่างโอ้ปลานิ่นปลานิ่นซิดกับชนะทุกสิ่ง <laughs> โอ้ตอนนี้สบายดีสบายดีครับสบายดีจักเป็นแต่อายอยู่ได้บกล้าให้เห็นหน้าเมียแต่งตัวบ่สุภาพนะครับเป็นอย่างเต้นเป็นอะไรเป็นอย่างมู เป็นหยังคือเจ็บแหม แต่งตัวบ่สุภาพก็เลยบ่อยากให้เห็นหน้าครับ มีหมวกนำ หน้าก็สิเหี่ยว อ๋อ ได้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 ครับ ได้ได้ เดี๋ยวสิลงไปเล่นนำอยู่ โอ้ ได้ครับ ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวไป เดี๋ยวสิลงไปนะครับ เลาะเยอะ <laughs> ปีนเขาบ่ ปีนเขาบ่ เขาให้มาหกหนึ่งไหม ยังหาบ่ได้อยู่ตอนนี้ นี่เด้มาอันนั้นกับชนะทุกสิ่งเด้เพื่อนเพชร <laughs> เพิ่นใหญ่เป็นบ่าวแล้ว <laughs> ชนะทุกสิ่ง เว้าครัวโดนเพิ่งเข้าใจพอพโอ้ได้ได้ครับ ได้ได้ ได้ได้เลย เนี่ยได้แต่ตัวน้อยบ่ได้ตัวใหญ่ นี่แหละเพื่อนเพชรก็รุ่นนี้แหละป่าเฮา น้ำฝนตกสองสามมื้อเมื่อกี้นี่ไหม น้ำแกง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวสิลงไป ครับผมเดี๋ยวสิลงไป สิลงไปเว้านำคุยนำอยู่ดอก เห็นอยู่เห็นอยู่ คิดฮอดคิดถึงคือเก่านะครับ สาวบุหงาของเฮานะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับผม ฝนตกเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย <laughs> ทรงผมคนซิดเบ็ดโอ้ หลานหลานน้อยบ่น้อยแล้วแหละมห้าแล้วนะครับ งามงามคือเก่าหั่นล่ะนะครับผม งามนะครับ เป็นตาแพงคือเก่าหั่นล่ะนะครับผม ถ้าบ่งามสิมี เอฟ ซี หลายบ่เนาะ ก็คนงามคนจบคนงามล่ะนะครับผม น่ารักเป็นตาแพงคู่คนนั่นแหละครับ ได้แต่รุ่นไซส์แบบบ่ใหญ่เด้ ช่วงนี้ล่ะสงสัยเพิ่นอิ่มหัวอาหารแล้วเนาะเนเนาะ เฮาก็สิขึ้นแล้วนะครับ พอเถอะสงสารปลา <laughs> สิขึ้นแล้วแหละสิขึ้นแล้วนะครับผมหกเจ็ดตัวแล้วนะครับ เบ็ดเฮาบ่คมเด้เป็นเบ็ดที่แบบเกาะแบบพอนั่นซื่อๆนะ ขนาดโยนยกขึ้นมาก็หลุดแล้วนะครับผม ให้มันใหญ่เนี่ย <laughs> มันหลายมันหลายสาวบุหงามันหลายอยู่เด้ หลายอยู่ครับ เพิ่นออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่แหละ ปลาซิวบ่นี่ขึ้นหรือลูกมัน ลูกมันบ่แนวขึ้นหลายๆหันปลาหยัง
ลูกปลานิล
ลูกปลานิลใช่ไหม
อืม
เห็นบ่เต็มอยู่เด้ครับ ลูกปลานิลนะ ได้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 นะครับผมมาอยู่เลยแถวบ้านอ้ายนี่ครับบุงา ที่หลายนะครับผมมาอยู่โลดธรรมชาติล้วนๆครับ ล้อมรอบด้วยป่าเขาลำเนาไพร <laughs> บ่เขานั่นคือมักหินเด้ รุ่นนี้ใหญ่อยู่บ่โอ้ย เนี่ย มีแต่ไซส์ไซส์นี้ก็เอาเน่มันสิครบสิบสิได้กลับ ถ้ากินแต่ปลาโอ้ย แนวอื่นก็กิน <laughs> บ่ให้กินแต่ปลาดอก มีอยู่แนวอื่นก็มีอยู่ บ่ให้กินดอกแต่ปลาน่ะ ปลาโปรตีนหลายเด้เนาะปลาเนาะ หญ้าก็หลายอยู่เด้
อุ้ย
ผักนั่นนะผักกาดหินน่ะนะ ผักกาดหินผักอันนั้นหลายอยู่เด้ในไร่นาปลอดสารพิษนะครับ บ่ให้กินดอกปลาเนี่ย
วาย
เปลี่ยนเมนูคุมื้อ <laughs> นี่ก็กินแต่หมูเฮ้อนี่ปลาอะไรกินเน่นี่ จาระเม็ดหรือเปล่า โอ้ยปลาเพาะ นี่นะครับ นี่คือปลาเพาะ ปะขึ้นได้บัดนี้ อย่าว่าได้กลืนเด้พี่น้อง ดำไม่เอา ไก่ก็มีแนวอื่นก็มีอยู่ <laughs> ปลานี่เด้มันเพิ่นติดเพิ่นก็สิฮ้องแบบนี้แหละ ปลาเพาะเพิ่นเสียงอันนั้นเพิ่น บ่มีดอกบ่มีดอก <laughs> แนวอื่นก็มี <laughs> แนวอื่นก็มีสาวบูหงาคือสิว่าบ่มีแนวอื่นก็มีอยู่เด้ ปลาแม่นแม่นแม่นคล้ายๆปลากดนั่นแหมเสียงเพิ่นสิอิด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 นะ แม่นครับ เสียงเพิ่นนั่นแหละ เสียงปลาเพาะเพิ่นจะประมาณนั้น เพราะว่าเป็นปลาที่มีเงี่ยงอะนะ เราได้กี่ตัวแล้วนี่ปะขึ้นปะไปนี่
เห็นบ่
สิให้อาหารแล้วก็สิกลับนะครับพี่น้อง สิขึ้นเฮือนเด้
วาย
โอ้ตัวนั้นเอาตัวนั้น เฮือนก็บ่ได้ไกลดอก อยู่ตรงนี้ <laughs> นั่นนั่นนั่นเฮือนป่ากล้วยนั่นก็เฮือนแล้ว แมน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  มีมีแนวอื่นก็มีสาวบุงา <laughs> สิบ่ให้ขึ้นแต่ป่าดอกนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณสาวบุงาด้วยขอบคุณคุณย่านะครับผมพี่สุนทรีแล้วก็เพื่อนเพชรด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมอำลาพาจากเด้อพี่น้องเฮานะครับผมเดี๋ยวจังไปเล่นน้ำเด้อนะครับผมแมนแมนแมนนะครับผมคิดฮอดคิดถึงเด้อบุงานะครับผมดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกท่านนะครับผมดูแลตัวเองดูแลคนข้างๆด้วยนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับแล้วพบกันนะครับผม แมนแมนงานหลายอยู่มื้อนี้ อยู่มีลูกบ้านเพิ่นเสียชีวิตแหมเพื่อนเพชรก็เลยไปแจ้งตายสองรายเพิ่นแหม <laughs> แล้วเพิ่นก็ยากนับประกันในนั้นนะเพิ่นนะนะครับผมแล้วพบกันนะครับผมขอบคุณเพื่อนเพชรขอบคุณบุงาด้วยนะครับผมดูแลตัวเองด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ ขึ้นไปเฮ็ดกินก่อนพี่น้องนะครับผม ครับผมขอบคุณครับ love love ครับ
ปลามันหลุดได้แล้ว